สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเซตกัน ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือเรื่องความหมายของเซตคำว่าเซตนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ กล่าวถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆ และเมื่อกล่าวถึงกลุ่มใดแล้ว สามารถบอกได้ว่าสิ่งใดอยู่ในกลุ่ม หรือสิ่งใดไม่อยู่ในกลุ่มนะคะ เช่น เซตของวันใน1สัปดาห์ ก็จะหมายถึงวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ หรืออาทิตย์ ซึ่งสิ่งที่อยู่ในเซตนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสมาชิกค่ะ การเขียนเซตนะคะ เราจะแบ่งได้เป็น2แบบค่ะ นั่นก็คือแบบแจกแจงสมาชิก และแบบบอกเงื่อนไขค่ะ แบบแจกแจงสมาชิกนะคะ จะเขียนสมาชิกทุกตัวของเซตลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกกา และใช้เครื่องหมายจุลภาคคั่นระหว่างสมาชิกแต่ละตัว ตัวอย่างนะคะ เซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า 5 เขียนแทนด้วยเซตของ 1 2 3 และ 4 ค่ะ และแบบบอกเงื่อนไขนะคะ จะใช้ตัวแปรเขียนแทนสมาชิกพร้อมทั้งบอกสมบัติหรือบอกเงื่อนไขการเป็นสมาชิก โดยใช้เครื่องหมายคั่นระหว่างตัวแปรค่ะ ตัวอย่างนะคะ A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นพยัญชนะ 3 ตัวแรกในภาษาอังกฤษค่ะ ต่อมานะคะ เซตจำกัดและเซตอนันต์ค่ะ เซตจำกัดคือเซตที่สามารถนับจำนวนสมาชิกได้ทั้งหมด และมีจำนวนที่แน่นอนค่ะ ตัวอย่างเช่น A เท่ากับเซตของ 1 2 3 จนถึง 20 ค่ะ และเซตว่างนะคะ ถือเป็นเซตจำกัด เขียนสัญลักษณ์แทนเซตว่างได้ก็คือปีกกาค่ะ และเซตอนันต์นะคะ คือเซตที่ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ เพราะสมาชิกมีจำนวนมากมายเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น B เท่ากับเซตของ 3 5 7 และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นแบบทดสอบค่ะ อยากให้น้องๆได้ลองกลับไปทำแบบทดสอบนี้ เพื่อให้น้องๆได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเซตมากยิ่งขึ้นค่ะ และจบไปแล้วนะคะกับเรื่องเซต ถ้าน้องๆไม่เข้าใจตรงไหน สามารถย้อนดูคลิปตั้งแต่ต้นได้นะคะ วันข้างหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันอีก ติดตามคลิปต่อไปกันนะคะ